สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ติ๊งติ๊ง วันนี้พี่ติ๊งติ๊งจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับโภชนาการในเด็กช่วงวัย ศูนย์ถึงหก ปี ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มที่โภชนาการแรกกันค่ะ โภชนาการของเด็กในช่วงวัย ศูนย์ถึงหก เดือน เด็กในช่วงวัยนี้ควรให้กินนมแม่เพียงอย่างเดียว เพราะมีสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กแรกเกิด โภชนาการของเด็กอายุ หกถึงเก้า เดือน ทารกอายุ หกถึงเจ็ด เดือน ควรได้อาหารมื้อหลักหนึ่งมื้อ ซึ่งเป็นข้าวบดละเอียดกับน้ำแกงจืด สลับไข่แดง เนื้อปลา ตับ ผักบด และผลไม้ ทารกอายุ แปดถึงเก้า เดือน ควรได้อาหารมื้อหลักสองมื้อ ให้อาหารเหมือนเดิม แต่เพิ่มปริมาณให้มากขึ้น เด็กในช่วงวัย เก้าถึงสิบสอง เดือน จะต้องการพลังงาน แปดร้อย กิโลแคลอรี่ ควรได้รับอาหารมื้อหลักสามมื้อ ให้อาหารเหมือนเดือนก่อนๆ แต่เพิ่มปริมาณให้มากขึ้น หลากหลายชนิด และเริ่มหยาบ สามารถปรุงอาหารโดยวิธีการทอดได้ เพราะร่างกายเด็กในวัยนี้ต้องการไขมัน แต่แต่แต่ไม่สมควรปรุงอาหารด้วยเกลือหรือน้ำตาล ไม่ควรให้เด็กดื่มเครื่องดื่มที่มีรสหวาน เพราะอาจไปทำลายฟันของเด็กได้ โภชนาการของเด็กในช่วงวัย หนึ่งถึงสาม ปี ควรได้รับสารอาหารให้ครบ ห้า หมู่ หมู่ที่หนึ่ง ข้าว แป้ง หมู่ที่สอง ผัก ให้วิตามินและเกลือแร่แก่ร่างกาย ช่วยเสริมสร้างทำให้ร่างกายแข็งแรง หมู่ที่สาม ผลไม้ จะให้วิตามินและเกลือแร่ ช่วยทำให้ร่างกายมีแรงต้านทานต่อโรค และมีกากอาหาร ทำให้ขับถ่าย หมู่ที่สี่ นม ไข่ เนื้อสัตว์ เป็นแหล่งโปรตีนที่ดี สามารถนำไปเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโตหมู่ที่ห้า ไขมัน น้ำมัน ให้พลังงานแก่ร่างกาย ใช้น้ำมันในการปรุงอาหารให้น้อยลง หลีกเลี่ยงอาหารที่ใช้น้ำมันหรืออาหารทอดจนกรอบ โภชนาการของเด็กอายุ สามถึงหก ปี เด็กวัยนี้ร่างกายกำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ชอบเคลื่อนไหว และทำกิจกรรมตลอดเวลา จึงต้องใช้พลังงานมาก เด็กจึงต้องได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ เพื่อชดเชยพลังงานที่เสียไป ปัญหาภาวะโภชนาการ ทุกคนรู้จักภาวะทุพโภชนาการหรือไม่ ภาวะทุพโภชนาการคือภาวะที่ร่างกายได้รับสารอาหารผิดเบี่ยงเบนไปจากปกติ แบ่งเป็นสองประเด็นหลักคือ หนึ่ง ภาวะโภชนาการต่ำ หมายถึงสภาวะของร่างกายที่เกิดจากการได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ สอง ภาวะโภชนาการเกิน หมายถึงสภาวะของร่างกายที่ได้รับอาหารหรือสารอาหารบางอย่างเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ การป้องกันภาวะทุพโภชนาการ ควรรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัย ถูกต้องตามหลักโภชนาการ โดยเน้นอาหารหลักห้าหมู่ อาหารเสริม หากได้รับไม่เพียงพอ อาจทำให้เด็กเกิดปัญหาทางโภชนาการมากขึ้น ซึ่งปัญหาทางโภชนาการที่พบบ่อยได้แก่ โรคขาดโปรตีนและพลังงาน โรคขาดสารไอโอดีน โรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก และโรคขาดวิตามินเอ ซึ่งโรคเหล่านี้เป็นโรคที่ป้องกันได้โดยการให้เด็กรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และปลอดภัยต่อการบริโภค พัฒนาการของเด็กวัย ศูนย์ถึงหก ปี ในช่วงนี้เริ่มมีการมองตามสิ่งของ หันตามเสียง เริ่มนั่งได้เอง สามารถจดจำใบหน้าที่คุ้นเคย เริ่มแสดงความรู้สึกต่างๆผ่านสีหน้า เลียนแบบเสียงที่ได้ยิน พัฒนาการของเด็กวัยต่อแตะ เด็กจะมีพัฒนาการด้านร่างกายอย่างรวดเร็ว เริ่มเรียนรู้การใช้งานของสิ่งของต่างๆ และเริ่มเรียนรู้คำสั่งต่างๆ และรู้สึกภูมิใจเมื่อทำอะไรสำเร็จ พัฒนาการของเด็กวัยก่อนเรียน เด็กในวัยนี้จะเริ่มนับเลข จำชื่อคน ชื่อสี เริ่มเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตนเอง การประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิต โดยใช้หลักสามห่วงสองเงื่อนไข ห่วงที่หนึ่ง พอประมาณ คือการรับประทานอาหารให้พอดีกับความต้องการของร่างกาย ห่วงที่สอง มีเหตุผล คือการเลือกอาหารให้เด็กรับประทานอาหารครบห้าหมู่อย่างเหมาะสม ห่วงที่สาม มีภูมิคุ้มกันที่ดี คือการเตรียมความพร้อมด้านอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการ โดยยึดหลักคุณค่าและประโยชน์ของสารอาหาร สอง เงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ คือมีความรู้เกี่ยวกับโภชนาการในเด็กแต่ละช่วงวัย เพื่อวางแผนการกินของเด็ก เงื่อนไขคุณธรรม คือให้เด็กรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังสามารถประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องต่างๆ เช่น ไม่ใช้จ่ายเกินตัว คิดและวางแผนอย่างรอบคอบ มีจิตใจเข้มแข็ง มีจิตสำนึกที่ดี ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในโภชนาการของเด็กวัย ศูนย์ถึงหก ปี พี่ติ๊งติ๊ง หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ